สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ขอสักคม วันนี้สมพรนำเสนอแคปชั่นเด็ดเด็ดกัดได้กัด เชิญรับฟังค่ะ 2022 ว่าสาหัสแล้วนะ 2023 ก็เริ่มเห็นแววละ สมองไม่มี ปากดี number one เราไม่เคยเปลี่ยน เราแค่เรียนรู้ที่จะอยู่รอด อย่าลืมอวดความสำเร็จบ้างนะ ป้าข้างบ้านจะได้ไม่ต้องรอฟัง ซื่อสัตย์เท่านั้น ที่จะรู้ใจคน ชอบแบบไหนก็เลือกเอา แต่ถ้าชอบแบบเรา รักษาให้ดีๆ เป็นแฟนกัน ถ้าไม่มีเวลาให้กัน แนะนำให้เงินนะคะ <laughs> ยืมเงินไม่คืน ระวังไปฟื้น ICU อยากหน้าพัง ก็ไม่บอก มาหลอกให้เชื่ออยู่ได้ ใครจะยืมเงิน inbox ไว้เลยนะ เดี๋ยวว่างๆ จะมาบล็อก <laughs> คนเราเสียใจได้ แต่อย่านาน เพราะเสียเวลาค่ะ ใช้ชีวิตให้ดี เหมือนหน้าตาเราด้วยนะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกการรับชมค่ะ